เครื่องตัดหญ้า TIGER X รุ่นนี้นะครับ นอกจากใช้ในการตัดหญ้าแล้ว ยังสามารถเปลี่ยนเป็นหัวพรวนดิน หรือปั๊มหอยโข่งได้อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการเปลี่ยนหัวกันเลยครับ นี่นะครับ จะใช้หกเหลี่ยมสัน หัวเกียร์นะครับ จะมีน็อตอยู่ทั้งหมด3ตัวนะครับ ถอดน็อตออกหมดแล้วนะครับ สามารถดึงออกได้เลยนะครับ นี่นะครับ จะมีเฟืองอยู่นะครับ เฟืองก้านตัวนี้นะครับ จะมีทั้งหมด9ฟันนะครับ นี่นะครับ หัว ดูดน้ำปั๊มหอยโข่งนะครับ ใช้สำหรับเครื่องตัดหญ้านะครับ คลายน็อตตัวนี้นะครับ นี่นะครับ น็อตจะไว้สำหรับล็อก เข้ากับตรงรูนะครับ นี่นะสวมเข้าไปเลยครับ นี่นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ สังเกตดูนะครับ หัวเกียร์อันเก่านะครับ จะเลยถึงมาถึงนี่เลยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ จะไม่ถึงนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ นี่ครับ ขันน็อตอัดเข้าไปนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ เจาะรูใส่สำหรับใส่ตัวนี้ใหม่เลยครับ ล็อกติดกับก้านนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็สามารถดูดน้ำได้แล้วนะครับ แต่อันนี้นะครับ ผมประกอบให้ดูคร่าวๆนะครับ อันที่จริงต้องมีกระโหลกด้วยนะครับ ต้องใส่กระโหลกด้วย ป้องกันเศษไม้ พวกเศษขยะที่มากับน้ำนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ ไม่ให้ไปโดนใบพัดนะครับ ถ้าใส่กระโหลกหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนหัวเป็นหัวพรวนดินกันเลยนะครับ นี่นะครับ หัวพรวนดินนะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนให้ดูกันเลย นี่นะครับ หัวพรวนดินนะครับ ต้องคลายน็อตนะครับสำหรับหัวพรวนดินกับ ปั๊มหอยโข่งนะครับ ต้องเป็นขนาด 28 มิลนะครับ เฟืองฟันนี่จะอยู่ที่ 9 ฟันนะครับ ถึงจะสามารถใส่ด้วยกันได้นะครับ มีตัวล็อกเหมือนกันครับ ต้องคลายน็อตก่อนนะครับ คลายน็อตนะครับ ทั้งหมด4ตัว 5 ตัวนะครับ ใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็ล็อกน็อตไว้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับหัวพรวนดินนะครับ ไม่ต้องเจาะรูใหม่นะครับ สามารถเข้ากับรูเดิมได้นะครับสำหรับล็อกก้าน จะพอดีกันเลย ล็อกให้แน่นนะครับ เพียงเท่านี้ครับก็สามารถใช้สำหรับพรวนดินได้แล้วนะครับ